ขอโคมมาตัวโต พัด แม็กมาสวยครับของพัดอยู่ไหนฮะของพัดอยู่ไหนครับพัดอยู่ไหนโอเค
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผม Heng789 Channel กับเกม Lucky neko ครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองฮะวันนี้ผมก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง ยูฟ่าทีวิน 88 เพื่อนๆคนไหนสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม มาครับวันนี้ช่วงนี้จะเล่น Lucky neko เยอะหน่อยนะครับผมรู้สึกว่ามันแจกจ่ายดีเหลือเกินครับ ตามหาเกมที่แตกอย่างเดียวครับไม่ได้ตามหาเกมที่เราหัวแตกครับจัดไปครับ จัดไปชุดหนึ่งฮะ จัดไปจัดไป ฮึบ เป็นตาร้อยก่อนเลยครับเช็คดวงปั่นทิ้งปั่นขว้างปั่นเช็คสินค้าไปก่อนครับเราค่อยลุยแบบจัดหนักหนัก พุทโธธัมโมสังโฆครับใจไม่สู้พอครับผมว่าผมไปแค่นี้ก่อนนะ แต่หมดหน้าตักมันก็กระไรอยู่ครับ จังหวะไว้ตามนิดนึงแล้วกันฮะมา สวย เอาทุนไปตามดีกว่าครับ ในการจะจัดหนักเลยฮะ เหมือนผมจะคิดถูกเหมือนผมจะคิดถูก มาเหมือนผมจะคิดถูกแล้วครับ โอ้ยน้องแมวเต็มที่ถ้าแมวมาช่องหนึ่งนี่พี่จะร้องโอกเลยครับ โอ้โห ได้เล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ตอนนี้เงียบเหลือเกินแต่คูณ22แล้วฮะขอช็อตอังๆสักช็อตหนึ่งเถอะ เอานานเลยครับนานเลยฮะโอ้ยนานแล้วเงียบนานแล้วเงียบ มาแม็กมาครับขอโคมไฟร่วงมาเห็นเป็นบุญตาหน่อยเถอะ อึ๊บ เป็นแมวคูณ30เหลือ3ไม้เหมือนผมจะคิดถูกที่ผมยังไม่อัดมานะครับ มา เอาปันไม่มีโอกาสต่อเนื่องด้วยโอ้โหเจ็บปวดแล้วครับ สองไม้คูณอยู่30ตัวคูณสูงสูงฮะ สูงสูงครับ ทิ้งตัวมาก่อนไหม ขอหน่อยเถอะขอทุนไปจัดต่อชุดนึง โอ้โห มันพอดีคำเลยมันให้พอดีคำเลยบอกว่าทำไมไม่อัด ไปฮะ ไหนมันก็เหลือจังหวะไว้ให้สวยๆอย่างนี้ เอาไงดีวะ รอจังหวะก่อนนะฮะ เอาไงดีครับเพื่อนๆจะลุยหรือจะ ยอมแค่นี้ คิดก่อนครับผมขอคิดและคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนครับ มันเค็มซะเหลือเกินฮะ ทำใจก่อนนะครับขอพักหายใจหายคอก่อนครับ เฮ้ยมาครับ รอแล้วครับ รอจังหวะหายใจหายคอก่อนครับ ไป รอจังหวะอยู่ มา มา เฮ้ยเอาปั้นปั้นเอาปั้นเถอะ น้องแมวน้องแมวมาเป็นขบวนการหน่อย น้องแมวมาจัดหนักๆหน่อยอึ๊บ แจกดีตัวคูณยังไม่มีนี่คือปัญหาสำหรับผมตอนนี้ครับ อึ๊บ น้องแมวมาทีละตัวความเจ็บปวดเริ่มมาเยือนอีกแล้วใช่ไหมโอเค สวยครับ มาแอ็กสวย โอเค คิงมาฝ่ายเข้าต่อแน่นอนครับไฟล่วงมาปะล่ะของแพงนี่ เข้าปั้นครับคิวล่วงสวยเวลีกูด ไปต่อครับ น่าจะละมั้ง ไปต่อด้วยความหวังครับ ชีวิตมาคูณเข้ามา คูณเยอะๆเราขอแตกสัก2ช็อตไม่ขอเยอะด้วยของจริง ช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งยังไม่มาเลยฮะโอ้โห หัวจะปวดแล้วครับ หัวปวดแล้วครับ อันนี้พาราต้องเข้าแล้วครับโอ้โห2โมงมาตัวแพง พัด แจ็คมาสวยครับน้องพัดผมอยู่ไหนฮะน้องพัดอยู่ไหนครับน้องพัดอยู่ไหนโอเค
Oh my god!
โอเคไปต่อครับสวยเอาปั้นซูชิล่วงมา หลอดครับโอ้โห ดอกไม้จบจริงๆมาอย่างด่วนๆครับ ได้แค่นี้พอครับ นี้ใช่ไหมขออีกจังหวะ จังหวะหนึ่งจังหวะนี้แหละจังหวะหนึ่งโอ้เขาปั้นโดนขวางครับผมวิ่ง โอเคครับพอครับกำไรแล้วควรพอครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับHeng789 Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับสายเสี่ยงโชคต้องดูครับช่องนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย